สวัสดีครับผมหนุ่ยรถใหญ่นะครับฝ่ายขายอีซูซุน้ำมันเซลสาขากระบี่นะครับวันนี้ไฮไลท์ก็คือคันนี้เลยครับ พิเศษในรุ่นของหกล้อลากพ่วงนะครับรุ่น เอฟ อาร์ สองร้อยสิบแรงม้านะครับมาดูสเปคกันคร่าวๆนะครับโดยปกติรุ่นนี้นะครับมีความจุกระบอกสูบอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ซีซีนะครับให้กำลังแรงม้าถึง สองร้อยสิบ แรงม้าแล้วก็แรงบิดถึง หกร้อยสามสิบ นิวตันเมตรนะครับผมเครื่องยนต์นะครับแบบ ซี เอช เค หนึ่ง ที ซี เอส นะครับผมแล้วก็เป็นเครื่องแบบ Super Common Rail Direct Injection Turbo นะครับพร้อม Intercooler นะครับอันนี้ส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับส่วนตัวเกียร์เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมดูภายนอกนะครับดูภายนอกคันนี้ก็จะทำเป็นแบบสีเทาลัมโบทั้งคันนะครับก็ถ่ายกันตอนช่วงเย็นๆนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็ตอนเย็นนะฮะตกเย็นแล้วนะครับมีรถอยู่หลายคันนะครับในสต็อกนะครับตอนนี้ก็มีทั้งของดัมสามมิตรเองนะครับก็มีแล้วก็ดัมพนัสนะครับสีเหลืองๆคันนั้นก็จะมีเหมือนกันนะครับเอามาดูคันนี้กันบ้างนะครับคันนี้ตกแต่งก็คือจะมีตัวหัวเก๋งนะครับรูปแบบหัวเก๋งก็คือจะมีหมวกครอบนะครับด้านบนพร้อมไฟนะครับถูกต้องตามกฎหมายปกตินะครับคิ้วกันศาสตร์นะครับแล้วก็มีสีตัวสติกเกอร์สีเหลืองนะครับเพื่อที่จะใช้ในการจดทะเบียนขนส่งนะครับก็ลากพ่วงได้นะครับลากพ่วงได้นะครับแล้วก็ติดตั้งตัวสปอยเลอร์ด้านล่างนะครับเป็นแบบพับได้นะครับส่วนไฟหน้ากระจังหน้าเป็นแบบ standard มาตรฐานโรงงานนะครับก็ไฟหน้ารุ่นใหม่ครับ เอฟ อาร์ นะฮะตัวไม่ว่าจะเป็นเฟืองช้าเฟืองเร็วนะครับถ้าเฟืองช้าเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเขียนเป็นแม็กคองแบบนี้นะครับนะแล้วก็มีไฟหน้าไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับช่วยส่องสว่างในยามค่ำคืนนะครับส่วนสีเนี่ยตัดกับสีตัวรถอย่างมากเลยนะครับเป็นสีกระจังหน้าแบบเดิมๆของตัวรถนะครับก็ถ้าใครสั่งรถใหม่นะครับตอนนี้ก็เป็นไฟหน้าเป็นแบบนี้หมดแล้วพร้อมกับกระจังหน้าแบบนี้นะครับก็อยู่กันที่กระบี่ตัวนี้เองนะครับทางเจ้าของรถขออนุญาตทางเจ้าของรถนะครับแล้วก็กระจกมองข้างนะครับแบบสีดำนะครับ standard ของตัวรถนะครับมาดูด้านขวาของตัวรถบ้างนะครับมีอะไรบ้างนะครับคันนี้นะฮะเหมือนที่บอกไปนะครับก็คือเป็นดัม เอส เค ที นะครับรั้วหกเส้นพร้อมติดตั้งตะแกรงลงสีนะครับความยาวของตัวแม่นะครับอยู่ประมาณสี่เมตรสามนะครับชัสซีเนี่ยยาวอยู่ประมาณสี่เมตรสามก็อยู่ติดตั้งกันพอดีเลยนะครับก็ตะกร้าผ้าใบนะครับแล้วก็บันไดขึ้นหัวเก๋งนะครับส่วนความกว้างนั้นก็อยู่กว้างในอยู่ประมาณสองเมตรหนึ่งกว้างนอกก็อยู่ประมาณสองเมตรสองเมตรสองถึงสองเมตรสามนะฮะแต่ว่าต้องไปดูในสเปคกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีการกระแทกถังน้ำมันนะครับตัวนี้ส่วนล้อนะครับล้อก็เป็นสีเดียวสีเดียวกันนะครับทั้งแม่ทั้งลูกนะครับพ่นสีนะครับเดิมๆเนี่ยจะเป็นล้อเหล็กปกติก็คือแต่ว่าพ่นสีเทามานะครับด้านข้างก็จะมีถังเก็บเครื่องมือนะครับแบตเตอรี่สองก้อนระบบเบรกนะครับเป็นแบบ Air Over Hydraulic นะครับก็เบรกลมดันน้ำมันนั่นเองนะครับเบรกจิฟฟี่นะครับก็เดี๋ยวไปพาไปดูกันข้างในนะฮะแต่มาดูตัวที่ตัวถังก่อนนะครับตัวถังตัวแม่นะครับ ตัวถังตัวแม่ นะครับส่วนฝาท้ายเป็นแบบตอนเดียวครับ นี่ก็มีตุ๊กตาบนเสา ฝาท้ายตอนเดียว ส่วนด้านล่างนะครับด้านท้ายนะฮะ ตัวข้างน้ำมีไฟด้วยนะครับ ไฟข้างน้ำด้วยซุ้มล้อก็จะมีตีท้ายเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าไม่ต้องไปทำเพิ่ม ไฟท้ายก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ส่วนด้านท้ายก็เดินระบบมาแล้วนะครับจะมีทั้งสายไฮดรอลิก ระบบลำโพงแล้วก็เดินต่อสายลมพร้อมระบบสายไฟเรียบร้อยพร้อมใช้งาน นะครับล็อกฝาท้ายนะครับ การระเบิดจะมีอยู่ให้อยู่สองจุด นะครับแล้วก็ ปากนกแก้วก็หนึ่ง สอง สามจุดครับ ส่วนด้านล่างนะครับใต้ท้องนะครับตัวนี้ลูกค้าสีแดงๆนั่นเป็นโช้คครับ ติดตั้งเพื่อเวลาลูกค้าบรรทุกเต็มลำก็ ป้องกันการโคลงได้แต่โดยปกติ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคล นะครับคันนี้ลูกค้าเอาไปไว้ใช้ในกิจการวิ่งปาล์มน้ำมัน นะครับก็เลยต้องสั่งรถสูงเป็นแบบแป๊บแนบ นะครับตัวนี้คือรายละเอียดของตัวแม่คร่าวๆนะครับนี่ด้านขวาของตัวรถนะครับทีนี้ไปดูด้านซ้ายบ้าง นะครับ หลายคนจะถามว่าถ้าออกรถบรรทุกหกล้อ เอฟ อาร์ เนี่ย เดินระบบ ลำโพงมาดีไหม นะครับแล้วแต่ลูกค้าสะดวกครับแต่เฉพาะระบบลำโพงก็คร่าวๆอยู่ประมาณ แปดถึงเก้าหมื่น บาท นะครับไม่ใช่แค่ว่าเป็นตัวแดงๆอย่างเดียวนะครับก็จะมีเดินระบบสายไฟระบบลมมาให้ด้วย นะครับถังน้ำมันก็จะมีถังน้ำมันไฮดรอลิกก็จะใหญ่กว่าปกติ นะครับที่ตัวแม่ นะครับแล้วก็ถังน้ำมันรถเติมรถปกติครับหนึ่งร้อยลิตร นะครับ กล่องฟิวส์ตำแหน่งเดิมอย่างอื่นก็เป็นตำแหน่งเดิมเลยครับของตัวรถ นะครับไม่ได้มีการดัดแปลงหรือเปลี่ยนแปลงอะไร ซุ้มล้อตัว หน้าหน้าก็เป็นพลาสติกปกติด้านหลังก็ ซ้ายขวาเหมือนกันครับท้ายเป็ด นะครับแล้วก็มีแขน นะฮะทีนี้มาดูตัวลูกกันบ้างนะครับก็จะมีแขน ยาวปกติ ตะกร้าผ้าใบครับบันไดดั้ม ส่วนตัวล้อนะครับ เป็นยางของ Maxxis นะครับ รุ่น เอ็ม เอ สองหกศูนย์ ยาง เก้าจุดห้า อาร์ สิบเจ็ดจุดห้า แต่ถ้าตัวแม่เนี่ย แปดจุดสองห้า ครับเป็นยางผ้าใบ ถ้าอยากจะได้ยางแบบล้อหลังก็ สามารถเปลี่ยนได้ นะครับแล้วก็ตัวลูกนะครับ ตัวลูกนะครับตัวลูกอยู่ที่ห้าเมตรเก้า นะครับหลายคนพี่ๆสอบถามกันมาสอบถามกันเข้ามาว่า อยากให้ตัวลูกยาว เท่าตัวแม่ได้ไหมนะครับ คำตอบก็คือ ขนส่งไม่ให้นะครับ ก็ต้องยาวอยู่ประมาณ ห้าจุดแปด ห้าจุดเก้า อย่างน้อยครับ อันนี้ตามที่ผมเข้าใจ นะครับส่วนตัวล้อนะครับล้อก็จะยางเรเดียน เก้าจุดห้า ตัวแม่กับตัวลูกยางไม่เท่ากันนะครับ ก็ลากหางได้สองเพลา น้ำหนักตัวลูกนะครับ ก็เฉลี่ยอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด ตัน แต่ว่าเวลาจดทะเบียนจะลงอยู่ที่ ยี่สิบสอง ตัน ดังนั้นนะครับ ตัวลูกก็ จะทุกได้ สิบ กว่าตัน นะครับ สิบ กว่าตัน ส่วนตัวแม่นี่ก็อยู่ประมาณ เก้า ตันครึ่ง นะครับ ฝาท้ายตอนเดียวเหมือนกับตัวแม่ครับตัวนี้ แล้วก็จะมี ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ผ้ายางบังฝุ่นมาตรฐานนะครับ เอส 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 เค ที นะครับ ก็ในตลาดตอนนี้มีอยู่หลายค่ายครับ สามมิตรเขาก็ทำเองนะครับ หกล้อลากพ่วง หรือว่าจะเป็น อู เอส ที Trailer นะครับ คันนี้ก็จะเป็น อู่ของ เอส เค ที ครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่หน่วยรถใหญ่ ฝ่ายขายนะครับ ศูนย์หกสอง เก้าเจ็ดแปด สองแปดเจ็ดสาม นะครับ เมื่อกี้อธิบายเครื่องยนต์ไปแล้ว ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ซีซี นะครับ นี่มาดูภายในกันบ้าง แม็กทอล์กนะครับ เบาะนั่งเป็นยังไง เป็นเบาะถุงลมไหม นะครับ ตัวนี้คือภายใน ภายในก็ที่นั่งสามตัวครับ แต่ว่าตัวกลางนั้นพับเอาไว้นะ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ส่วนด้านคนขับเบาะถุงลมไหม อ่า ไม่ใช่เบาะถุงลมนะครับ ก็มาตรฐานโรงงานครับ จะไม่ใช่เบาะถุงลมครับ แต่ถ้าเป็นช่วงยาว ห้าเมตรหก หรือ หกเมตรห้า ก็จะเป็นเบาะนั่งแบบถุงลม นะครับ แต่ต้องไปดูในสเปคอีกทีนึงนะครับ แต่ถ้า หกเมตรห้า ถุงลมแน่นอน นะครับ กระจกไฟฟ้าซ้ายขวา มีเซ็นทรัลล็อกให้เรียบร้อย นะครับ อืม ภายในนะครับ <coughs> ภายใน ก็เรือนไมล์ครับ ออกดิจิตอลนิดนึง นะครับ พวงมาลัยด้านคนขับก็จะมีถุงลมนิรภัยนะครับ ถึงรุ่นใหม่นะครับ นอกจากไฟเปลี่ยนไฟหน้าแล้วก็จะมีไฟตัว ในหัวเก๋งด้วย สว่าง สว่างนะจ๊ะ สว่างมาก นะครับ ช่องเก็บ ของด้านบนด้านซ้ายและด้านขวา นะครับ เอส เค ที Trailer นะครับ มีค่าแนะนำมีข้อแนะนำในการใช้ดัมด้วย ข้อควรระวัง นะครับ มาคอนโซลด้านหน้าครับ คันนี้ ลูกค้าบอกว่าอยากได้กล้องหลังนะครับ ก็ทางอู่ติดตั้งมาให้ นะครับ แต่ราคาก็ต้องไปดูกันอีกทีนึงครับว่า ต้องติดตั้งเท่าไหร่ นะครับ กล้องมองหลังนะครับ อันนี้ปิดก่อนแล้วเปิดแอร์ นะครับ ก็เป็นจอแบบ Android นะครับ ถ้าเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ก็ปกติ ก็จะมีภาพขึ้นมาเลยปุ๊บอ่า กล้องมองหลังนะครับ มีกล้องมองหลังแล้วก็กล้องหน้า นะครับ เครื่องเสียงก็เป็น ยู เอส บี นะครับ ต่อบลูทูธประมาณนี้ แล้วก็แอร์ครับ ปรับได้หลายทิศทาง ช่องจุดบุหรี่รวมถึงตัว พี ดี โอ ด้วยนะครับ แต่ว่าคันนี้ต้องติดสวิตช์ตัดตัดนะครับ เพราะว่ารถบรรทุกไม่ได้ออกแบบมาสำหรับเครื่องการที่จะต้องมีเครื่องเสียงนะครับ นี่นะครับ ใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ อ๋อ นะครับ แล้วก็จุดเด่นในเรื่องของ Mac Talk นะครับ ตัว Mac Talk เนี่ยก็นอกจากเกียร์นะครับ เกียร์ก็หกเกียร์เดินหน้า เอ็ม แซด ดับเบิลยู หก พี นะครับ รหัสเกียร์ตัวนี้หรือว่าเกียร์รุ่นนี้นะครับ จะเป็นเกียร์เดียวกับ สิบล้อเพลาเดียวนะครับ ในรุ่นของ สองร้อยสี่สิบ แรงม้า เอฟ วี เอ็ม นะครับ แล้วก็ในรุ่นของ อ่า หกล้อใหญ่ เอฟ ที อาร์ สองร้อยสี่สิบ แรงม้า ก็จะใช้เกียร์รุ่นเดียวกันนะครับ เพราะเกียร์เป็นแบบเกียร์อลูมิเนียมแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็จุดเด่นนะครับ ของตัวรถตัวนี้มีขนาดที่พอเหมาะในการใช้งานพอดีแล้วนะครับ ตัวเฟืองท้ายนะครับ เฟืองท้ายเขาเรียกว่าที่ตามชื่อเลยครับ Mac Talk เนี่ยครับ ที่เราเห็นว่า Mac Talk Mac Talk เนี่ยนะครับ อัตราทดเฟืองท้ายเนี่ยก็ หกจุดหนึ่งสี่สาม ครับนะครับ เพลาข้างขนาดใหญ่ สี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับ ก็ตอบโจทย์ในด้านของการใช้งานบรรทุกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบรรทุกหินดินทรายนะครับ หรือว่าใช้งานในพื้นที่ลำบากนะครับ เหมือนลากพ่วงวันนี้ ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นลูกค้าเขาก็จะใช้ประมาณว่าเป็นรุ่น สองร้อยสิบ เฟืองช้า แต่ไม่ใช่ว่าเฟืองเร็วใช้ไม่ได้ เฟืองเร็วก็มีลูกค้ามาต่อพ่วงเหมือนกันครับ แต่ว่าก็ต้องดูเส้นทางที่เขาวิ่งนะฮะ ถ้าเรียบๆมันพอไหว แต่ถ้าเกิดถ้ามีเนินหน่อยๆก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ส่วนจะรีวิวคันไหนก็เดี๋ยวค่อยมาพามาชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ กับ เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ แรงม้าคันนี้นะครับ อ๋อ แล้วก็ในเรื่องของการรับประกันนะครับ ขออนุญาตนะฮะ อธิบายเรื่องการรับประกันด้วย บางจุดจะไม่มีการรับประกันนะครับ อันนี้ต้องติดต่อกับผู้แทนจำหน่ายนะครับ หรือว่าถามเซลล์นี้ก็ได้นะครับ ไม่มีการรับประกันในบางจุดนะครับ แต่ว่าดัมนะครับ ตามรับประกันของตามอู่นะฮะ เหมือนอันนี้ เอ เค ที ก็รับประกัน สาม ปีนะครับ แต่ถ้าเป็นค่ายอื่นก็รับประกันตามผู้ผลิตนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ